โอ้ย โอ้ยกินดู อร่อยไหมลูกสองมือเลย เดี๋ยวมันร่วงอีกอันหนึ่งลูก อ่า อ่า สวัสดี เอฟ ซี ที่จ๋อโอ้โหดูกินดู โอ้โหเนี่ย เด็กๆดูนะเนี่ยกินผักแล้วจะแข็งแรง มันจ๋อเนี่ย นี่โอ้โห ยัดซะเต็มปากเลยลูก โอ้สงสัยหิวจริง นะหิวจริงหิวจังไปไหนมาลูกเอ้ยไม่เห็นทั้งวันเลย นะเพิ่งมา <laughs> นี่โอ้โห มาทิ้งทำไมลูกอืม อืม อร่อยเลย นะ พอเจาะ ได้กินของอร่อย ไม่ลูก ถั่ว
แยกเขี้ยว
ไม่แยกหรอกเพราะว่าขนมอยู่อ่าอยู่กับเราเขาจะไม่ไม่กล้าแยกเคี้ยว
ถูกใจถูกใจ
นะ ดูนั่งดูนั่งห้อยขา โอ้ยก็น่ารักเกินแหมมันก็ทำ เนาะนั่งห้อยขา จ๋อจ๋อ นั่งห้อยขากิน เอ้ย นั่งห้อยขา
ดีดีไม่ไขว่ห้าง
นั่นเด้ โอ้โห
ไขว่ห้าง
นั่งห้อยขาเท่ๆเลย จ๋อจ๋อ
ไม่ไม่ตกเลย
นั่นเด้ ได้ครับ มันหยิบ เราจะต้องเก็บเก็บถุงอันนี้ไว้คนโยม ทำไมอย่างนั้นเนี่ยเขาจะจะมาชิง มันหกหมดแล้วลูก นู่นนั่งห้อยขา เห็นป่ะ หยิบทีละชิ้นทีละชิ้นเออ ค่อยๆหยิบเอาลูกค่อยๆหยิบเอา <laughs> เออจ้าหนูไปไหนมาลูกหืม หืม จะเรียกเรียกลูกไม่ได้แล้วแก่วันนี้แล้ว หลวงพ่อ หลวงปู่จ๋ออะไรประมาณนี้ใช่ไหม <laughs> กินจบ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 เลยนะโยมนะ อร่อย วันนี้ นะฝากกดติดตามกดถูกใจ ธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อนะโยมนะ ผ่านช่อง YouTube อาตมาภาพเป็นผู้ถ่ายภาพเองนะถ่ายวิดีโอเอง ยังไม่หมดยังไม่หมดจะถือสองมือนะโยม ถือสองมือกินอร่อยเลย กินขนมไหมลูก อ๋อไปเอา เอาอะไรเอาผัก <laughs> ผักต่ออีกนะ จ๋อจ๋อ กินผักต่อ ก็เขาก็จะกินเงี้ย กินผักบ้างอะไรบ้าง ทีแรกยื่นผักให้นะ ก็กินแต่เฉพาะอ่อนๆแล้วก็ไป กินเคี้ยวจบจบจบเลยนะ เนี่ยเด็กๆดูไว้นะ กินผักเหมือนพ่อจ๋อนะก็ซื้อผักกาดอย่างเงี้ยโยมแล้วค่อยๆเอามานะ ถ้าเอามาทั้งหมดให้เขาเลยเนี่ยเขาจะกินเฉพาะข้างในเขาจะจะดึงออกนะ อร่อยเลย พ่อจ๋อ เกิดอุ้มจ๋อดิ <laughs> ทำไมเดินอย่างไงนี่แหละเจ็บขาแล้วเหรอ เนี่ยไปกวดเมนไว้เลยลูก เผื่อมรณภาพก็จะได้ไม่ต้องลำบากพระ <laughs> เฟิร์ส อ้วนนะโจน อ้วนเหมือนจอวาด <laughs> เหมือนหลวงพ่อจ๋อนะในเฟิร์สอ้วนเหมือนหลวงพ่อจ๋อเลย เก่าเก่าเก่าคันนะหรอกคัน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  เออ จ๋อจ๋ออืม ไอ้ยาท่านี่เท่เว้ย <laughs> ไปไหนลูกมาเดินมาหาอาตมานะโยมนะ ก็เลยเอาอันนี้ให้เขาแต่เขาไม่เอาแต่เดินมานั่งข้างเราเลยเว้ย อืม ไม่ค่อยไว้ใจหรอกจ๋อ <laughs>